สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival ครับผม ก็วันนี้มาดึกหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตามหา ดีลเลอร์โจอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปล้นบ้านกัน ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยผมตามหาดีลเลอร์โจนานมาก สรุปก็คือไม่เจอครับ แม้ว่าพลังงานหมดแล้วนะครับ ก็ยังไม่โผล่มา ตอนแรกผมกะว่าถ้าเขาโผล่มาเนี่ยผมก็จะใช้มอเตอร์ไซค์ไปนะ แต่สรุปก็คือ เขาไม่โผล่มาครับผม <laughs> ก็โอเค วันนี้ผมก็เลยมาหากันใหม่นะครับ ก็เดี๋ยว ยังไงดี คือเปิดเกมมาเนี่ยเราอยู่ที่ถิ่นฐานนะทุกคน ทีนี้มันจะมีอยู่2จุดครับ ที่ผมกำลังคิดว่าจะทำอะไรก่อนดีระหว่าง อู่ระดับ2หรือเราจะไปทำสถานีย่อยกันก่อนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เรามีกระดานอยู่แค่15อันนะครับ อ๋อ แล้วก็ขอบคุณคลิปที่แล้วนะ มีคนกดสนับสนุนช่องมานะครับ 40 บาทนะ คุณน้องแมวเหงานะครับ ก็คลิปที่แล้วผมกดปักหมุดให้เลยนะสำหรับคนที่สนับสนุนช่องนะครับ รวมทั้งน้องที่พิมพ์ชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่น <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่จุดตกปลานะทุกคน ผมไม่เคยมาตกปลาโชว์เลยเนาะ หรือนานมาแล้วนี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวมาตกปลาหน่อยละกันนะ จะได้เก็บปลาไปทำเมนูอาหารครับ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ไม่ได้มาตกนาน พลาดเลยหนึ่งตัว โอเค เอาใหม่ครับ เนี่ย สังเกตที่เบ็ดนะ พอกดปุ๊บเราก็ต้องค่อยๆกดปุ่มนะครับ ขยับขยับไป ให้ทุ่นนะครับ มันอยู่ระหว่างตัวปลานี่ไง ปลาเพิร์สสีทองด้วย ตกใหม่ครับ จะได้ไหม ค่อยๆค่อยๆ อึบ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  เย่ <laughs> ได้ปลาคาร์ฟสีทองนะครับ คือตอนแรกผมไม่คิดว่าจะมาที่นี่หรอก พอดีว่าแมปมันเกิดก็เลยกดมาเลยนะครับ ถ้ารู้ว่าจะมาเนี่ย เดี๋ยวผมต้องทำอาหาร เดี๋ยวก่อนนะ ถ้ารู้ว่าจะมานะครับ ผมก็คงต้องทำอาหารที่มันเป็นบัฟให้เราเจอปลาหายากนะ เราจะได้เจอปลา สเตอร์เจียนนะครับ จริงๆเคยเจอตัวหนึ่งแล้วตอนนั้นนะครับนานมากแล้ว อันนี้คือมาตกให้ดูเฉยๆว่าเกมนี้เราสามารถตกปลาได้นะทุกคน สำหรับมือใหม่นะครับที่ไม่ทราบว่าไอ้จุดนี้มีไว้ทำไมนะ จริงๆบนแมปเนี่ยมันจะมีจุดให้เราตกปลาหลายจุดอยู่นะครับเอาไว้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็จะทำ อีเวนต์ตกปลาให้ละกันนะ เนี่ยสงสัยผมต้องเอากระดาษมาจดแล้วครับว่า ผมควรจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรบ้างนะ อย่างคลิปที่แล้วนะครับ มีคุณน้องแมวเหงานะครับ อยากให้ทำจุดที่เราสามารถ พักของนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยในแมปมีหลายจุดนะครับเอาจริงๆนะ เดี๋ยว ยังไงดี เดี๋ยวพอปล้นเสร็จแล้วเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะพาชมจุดที่ผมคิดว่าน่าจะ เก็บของแล้วไม่หายนะเผื่อใครที่ ของที่บ้าน เต็มแล้วแบบผมนะครับก็เดี๋ยวจะพาไป แต่ถ้าให้ผมแนะนำตอนนี้ก็คือ เวลามีหมาป่านะครับหรือมีซอมบี้มาบุกบ้านนะ แล้วเรากำจัดมันได้ใช่ไหมแล้วมันยังเหลือซากอยู่อะอย่าง น้องหมาป่าใช่ไหมครับเวลาเราคิวมาแล้วเนี่ยนะ มันจะทิ้งเนื้อกับ หนังให้เราใช่ไหมล่ะ นั่นแหละคุณอย่าเพิ่งเก็บนะ เอาของไปใส่ก่อนครับแล้วค่อยเก็บเนื้อกับหนังมานะให้มันมีของสักหนึ่งอย่างนะครับ ซากมันก็จะคงอยู่อย่างนั้นนะ ซอมบี้ก็เช่นเดียวกันครับ อันนี้ผมทดลองมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ไม่หายนะ อยู่ยงคงกระพันมากครับ ก็นั่นแหละเป็นทริคแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ กล่องยังเป็นเลเวล1เลเวล2นะครับยังอัปเกรดเป็น หลายๆชั้นไม่ได้นะครับแบบผมเนี่ย ก็ใช้วิธีนี้ในการเก็บของนะครับเอ้าที่นี่มีเบ็ดว่ะ แต่ของมาแลกเนี่ยปลามันไม่พอทุกคนมันต้องตกหลายรอบ เอาไว้มีโอกาสค่อยมาแล้วกันนะ โอเคทุกคนวันนี้เราก็เข้าสู่ฤดูกาลที่54แล้วนะครับ ก็ถ้าใครเติมเนี่ย บอกเลยว่ามีของที่ดีแจกเพียบนะ แต่มันเสียตังค์ไง <laughs> ใครมีงบก็เติมได้นะครับแล้วก็ถ้าเราเติมไปถึงเลเวลถ้าเราสู้ไปถึงเลเวล79นะเก็บแต้มไปเรื่อยๆก็จะมีกระปุกเกียร์นะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ชุมชนมีอีเวนต์เรืออับปางแล้วก็ มีอีกเยอะแยะเลยนะ ก็อีเวนต์ที่ผมชอบที่สุดมาแล้ว ยังไงผมก็ต้องไปครับนั่นก็คือ อีเวนต์ จุดเรืออับปางนะนี่ไง จุดนี้ก็คือเราต้องกำจัดซอมบี้ให้ครบ 13 ตัวนะครับ พูดง่ายๆก็คือทั้งแมปแหละ แล้วพอเรากำจัดครบ 13 ตัวเนี่ยนะ ก็จะไปรับรางวัลนะครับ จากผู้รอดชีวิตที่อยู่ตรงข้างๆเรือนะครับ เขาจะให้เราเปิดตู้คอนเทนเนอร์นะ คือถ้าใครติดตามผมมาพักใหญ่แล้วเนี่ยนะ ผมจะพูดถึงอีเวนต์นี้บ่อยมากนะครับ แต่ก็จะพูดเรื่อยๆแหละนะครับ เพราะว่าทุกวันเนี่ยก็จะมีผู้เล่นหน้าใหม่เกิดขึ้นนะครับ บางทีผู้เล่นเขาอาจจะยังไม่ทราบถึงจุดนี้ก็ จะพยายามทำคลิป ให้มาดูเรื่อยๆนะ ทำคลิปให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อาจจะซ้ำเก่าบ้างนะ หรือแบบว่ามีใหม่บ้างก็อย่าว่ากันเนาะ ตอนนี้เราคิวครบเรียบร้อยนะครับ ก็สะสมของกันไปนะ ไอ้การ์ดว่ะ จริงๆการ์ดเนี่ยถ้า เก็บแค่ A กับ B ก็พอนะครับ เพราะว่าเรายังไปได้แค่2ที่ไง บังเกอร์อัลฟากับบังเกอร์บราโวนะครับ เอ้ย รอบนี้ไม่มีแบตเตอรี่นะ แต่มีระเบิด C4 แล้วก็มีปืนนะครับ มีชิ้นส่วนโรงงานนะ ได้ไมโอต <laughs> ทั้งหมดเนี่ยไมโอตหาง่ายสุด อ่ะ โอเค ก็ถือว่าของยังดีอยู่นะ เดี๋ยวผมจะไปที่ ปั๊มน้ำมันนะครับ เอาของไปเติมหน่อย คือเติมเลเวลที่แล้วอ่ะ ผมไม่ได้อัดคลิปไง มันมี ลายรถมอเตอร์ไซค์ให้ด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ไหมรอบนี้ ทุกคนตรงนี้เราสามารถเอาของมาพักได้นะ ในช่างยนต์นะครับ ใส่ไปก่อน ก็เดี๋ยวทำคลิปรวมให้นะ ใจเย็นๆนะทุกคนรอก่อนนะ น้องแมวเหงาด้วยนะครับ ที่กดมานะ เดี๋ยวทำให้ครับ แล้วก็มีอีกหลายคนเลยที่ขอมา เดี๋ยวผมจะทยอย ทำให้นะ ไม่ว่าจะอีเวนต์ใดก็ตามนะครับ หรือไม่แน่ผมอาจจะทำ คลิปที่ผมคิดว่าผมจะทำ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะ ตอนนี้ขอไปตามหาไอ้ ดีลเลอร์โจก่อนนะครับ เราจะได้ไปปล้นบ้านกัน เพราะว่าผมสัญญาแล้วไงว่า คลิปนี้เนี่ยผมจะ พาทุกคนไปปล้นบ้านนะ ก็เห็นมีคนบอกว่าชอบที่ผมแบบพูดคุยกันไปตอนที่เล่นเกมอะก็เดี๋ยวจะพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราเจอดีลเลอร์โจแล้วทุกคน ครับของมาเรียบร้อยครับ โต๊ะเย็บผ้า ได้อะไรวะ หู ปืนลูกซองทุกคน ยังชอบปืนลูกซองนะนานๆจะได้ที เมื่อก่อนนะผมเอาไปใช้เยอะมากอะจนตอนนี้มันเหลือนิดเดียวไง ทีนี้เราก็ได้ปืนลูกซองมาใช้แล้วนะครับแต่ต้องเอาไปแต่งแบบ เอาให้ยิงมันๆไปเลยนะครับ ไปกลับบ้านไปหา นักจู่โจมครับ ไปหาระเบิดซีโฟก่อน นี่2ลูก เนี่ยเห็นไหมทุกคนมันไม่หายครับ ผม confirm ได้เลยตั้งแต่เล่นมานะ ผมใช้เทคนิคนี้มาพักใหญ่แล้วครับจนมั่นใจว่ามันไม่หายแน่นอนนะครับ ซากซอมบี้ที่บ้านนะเฉพาะที่บ้านนะครับ โอเคเรียบร้อย ขอกิน buff พลังงานก่อนนะ ไป let's go to บ้านของ coyote นะครับ จะ coyote ก็ไม่ coyote นะ coyote โอเคปะ จะเป็นบ้านแบบไหนนั้นมารุ้นไปด้วยกันครับ let's go เอ๊ะ เดี๋ยว เฮ้ยมันโล่งไปไหม คุณพี่ อ๋อมีครับมี อันนี้ก็โล่งเกิน เฮ้ยเราอุตส่าห์ตามหาดีลเลอร์โจตั้งพักใหญ่ มอเตอร์ไซค์ก็ไม่เสร็จ บ้านกำแพงหินแล้วมีอยู่ 3x3 ครับ เป็นบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาแล้วตอนนี้นะ อันนี้มอเตอร์ไซค์เราใช่ไหม อ้าวเดี๋ยวก่อน เอาน้องหมามาทำไมเนี่ย ถ้าเอาน้องหมามาก็จะทำบั๊ก รถมอเตอร์ไซค์ยากมากๆนะครับ แต่ยังไงที่นี่ก็ยังต้องใช้ระเบิด C4 อยู่ดีนะ ระเบิดตรงไหนดีอะ เฮ้ยไม่แน่เดี๋ยวอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เห็นเนี่ยอาจจะเป็น แผ่นไม้ก็ได้มั้งลองดูไหมเอาขวานเอา มันกดใช้ขวานไม่ได้มันใช้ระเบิด C4 ทันทีเลย เฮ้ยเสียงดังว่ะเอามีซอมบี้มา ตรงนี้ใช้บั๊กประตูไม่ได้เหรอ มันได้แหละแต่จังหวะมันไม่ได้ไง โหแล้วมากันซะเยอะเชีย โอเคครับ ของมีอะไรบ้างเนาะ ขอทุบก่อน ถ้ามีปืนจะดีมากนะบอกเลย จ๊ะเอ ของก็ไม่ได้ดีมากนะกล่องนี้ แต่ยังเหลืออีกหลายกล่องครับ เลือกไม่ถูกเลยจะเอาอะไร เพราะว่าของมันมีหมดแล้ว กล่องนี้ล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เราเอารถมาทำเป็นบั๊กประตูดีกว่าไหม ซอมบี้มันจะได้ไม่มายุ่งกับเรานะครับ เอาเดี๋ยว เอาของเก็บก่อน ถ้าเราเข็นเนี่ยมันจะทำบั๊กได้ง่ายนะ วันนี้เสียงผมจะอู้อี้นิดนึงนะทุกคน จะขึ้นจมูกนิดนึงนะครับ ทำไมกดลงไม่ได้ หรือมอเตอร์ไซค์มันจอดบนพื้นไม้ไม่ได้วะ ใช่ไหมเนี่ย จริงด้วย ถ้าออกไปข้างนอกอะ อันนี้ลงได้ เดี๋ยว ลองเข็น ทำไมรู้สึกว่ารถมอเตอร์ไซค์มันจอดบนพื้นไม้ไม่ได้ยังไงไม่รู้ เดี๋ยว ไอ้รถคันนี้ก็ยาวเกิน ไม่เหมือนรถไอติมเลยอะ ลงไม่ได้ครับทุกคน โอเค นั้นเดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะระเบิดโซนนอกนะครับ ไม่ใช่ระเบิดตรงที่มันเป็น มุมด้านในนะ ที่มันมีไม้อะ เห็นปะมันจอดบนพื้นไม้ไม่ได้ครับ นั้นเราก็ลุยกันต่อ โอ้โห บ้านหลังนี้มือใหม่ปะเนี่ย ทำไมไม่มีปืนไม่มีของดีๆเลยล่ะ ยังเหลืออีกกี่กล่องอะ 1 2 3 4 กล่องนะครับ มีไม้โอ๊ก เฮ้ย มีน้ำมันว่ะ เดี๋ยว ซอมบี้มา เขาเอาเสื้อพัง <laughs> กะว่าแบบมาเจอคลังแสงไง แบบจะยอมตุยสักครั้งหนึ่งเอาปืนกลับบ้านครับ สรุปเป็นไงล่ะ ไม่เจอเลย <laughs> ยังไม่เจอปืนเลยแล้วบ้านมีอยู่แค่เนี้ย ของที่ได้ก็คือ กระจุกกระจิกน่ารักเชียร์ ยังไง ทำไม2วันมานี้นะครับ บ้าน2หลังมานี้นะ ที่เราเจอเนี่ย มันเจอของแบบว่า แต่ยังว่าครับ มีน้องคนหนึ่งบอกผมมาว่า การที่เราจะไปปล้นบ้านคนอื่นนั้นเนี่ย อย่าคาดหวังอะไรเยอะครับ ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังนะ ก็จริง เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรวะ มีอลูมิเนียมก็ยังโอเค แล้วไหนจะต้องไปแบ่งของให้กับไอ้นักจู่โจมอีกนะ คือต้องเลือกของให้มันอีกครับ สรุปก็คือสมมุติถ้าอันเนี้ยดีสุดคืออลูมิเนียมใช่ไหม มันก็คงจะเอาอลูมิเนียม กล่องนี้มีอะไร พลั่ว มีอลูมิเนียมเส้น เขาเรียกว่าอะไรนะ ลวดอลูมิเนียมนะครับ โห ทำไมรู้สึกว่าการปล้นบ้านในครั้งนี้คือไม่คุ้มเลยอะ ไม่คุ้มที่เอาระเบิด C4 มาตูมที่นี่ แล้ว2วันนี้ผมก็ยังไม่ได้ไป หาระเบิด C4 เพิ่มเลยนะ ถ้านักจู่โจมมาขโมยระเบิด C4 ไปผมก็จะเคืองมากๆนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่ไงแผ่นวงจร เอาแผ่นวงจรไปให้กับนักจู่โจมดีกว่าครับ เพราะเขาเอาแน่นอนนะ เอาอะไรออกดี คือเอาจริงๆนะ ของไม่น่าเลือกยากนะ เวลาเอาออกอะ คือของมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีทั้งหมด คือตั้งแต่ปล้นบ้านมานะ บ้านนี้เหมือนกับเป็นบ้านที่ผมคิดว่า ถ้าพูดตรงๆก็คือจนสุดอะ เฮ้ย ทำไมฉันรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเลยทุกคน แล้ว quest แต่ละอย่างที่ให้เราทำนะ แบบว่า ใช้เวลาทั้งนั้นเลยนะ เอ๊ะ ทำไมเราไม่เอาน้ำมันไปเมื่อกี้ แทนอะไรเดีย <laughs> ของไปแค่นี้พอไหมทุกคน คือของมันไม่มีอะไรเลยอะ เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องด้วยว่ะ ถึงขีดอันตรายแล้ว มีซอมบี้ไหม ไม่มีนะ เอ๊ะ อันนี้ คือไอ้ล้อรถ ATV เนี่ยผมมีครบแล้วนะครับทุกคน เอ๊ะอันนี้อะไรชื่อบังเกอร์เหรอ ชาลี จะบอกว่าไอ้ล้อรถ ATV เนี่ยผมมีเยอะแล้วนะทุกคน แล้วเวลาเราเอาไปย่อยอ่ะ มันก็จะ ได้เหมือนกับล้อรถธรรมดาที่เราไปย่อยนะครับหรือไม่ก็ได้เหมือนกับ ใบเลื่อยอ่ะ ก็คือมีโอกาสได้เศษเหล็กสูงกว่าไอ้แท่งสีน้ำเงินนะครับ อ๋อมีคนถามผมว่า ผมอ่ะมีเครื่องรีไซเคิลอยู่2อันถูกไหม เพราะว่าผมเติมมา1อันนะครับมีหลายคนถามเลยว่าทำไมผมถึงมีเครื่องรีไซเคิล2อันก็คือ1ผมซื้อครับ กับ2ก็คือผม เขาเรียกว่าอะไรอะ craft ได้1อันแล้วก็ซื้อ1อันนะเอาง่ายๆเลย แล้วก็ถ้าเรา ย่อยไปเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ได้ชุดเอ้ยไม่ใช่สิได้กระเป๋านะครับ อ๋อ ไอเกรด เขาเรียกว่าอะไรนะ เกรดมันจะเต็มไหม หมายถึงว่าเกรด2เครื่องมันจะเท่ากันไหม เวลาเราย่อยนะครับสรุปก็คือเท่ากันนะ ไม่เอา โอเคครับเอาของยากแบบนี้ไม่น่าจะโดนปล้นนะ เฮ้ยอลูมิเนียมก็ไม่เอาอะ บอร์ดอะอ๋ออยากเอาบอร์ดโอเคได้ บอร์ดเรามีเยอะ เราย่อยไอ้โทรศัพท์บ่อย เนี่ยทุกคนจริงๆนะถ้าสมมติใครพอมีงบนะครับ เติมเงินซื้อเครื่องรีไซเคิลสักเพิ่มสัก1อันนะผมว่า คุ้มมากนะ มันดีต่อเราในระยะยาวนะครับ มันทำให้ผมได้ของแบบเนี้ยของที่เราต้องย่อยเนี่ย ไวมากนะครับแล้วก็ เอาล้อมาย่อยนะครับแล้วก็จะได้เหล็กแท่งสีน้ำเงินนะเพื่อเอาไปทุบนะครับเป็น แผ่น ทำกำแพงได้ไวขึ้นนะครับกำแพงบ้านนะ ก็เดี๋ยวให้ของมือสองไปด้วยนะ รอบนี้ผมรู้สึกว่าเกลือมากอะบ้านหลังนี้นะครับ บายบายเพื่อน ก็ นักจู่โจมคนเก่าจากไปครับเราก็จะไปหมุนวิทยุนะครับเพื่อเรียกนักจู่โจมคนใหม่กลับมานะ แวะมาหาเราหน่อยนะนักบอยแบนด์ก็คือเราต้องมา กดที่วิทยุครับแล้วก็เลือกเฮ้เจ้าขโมย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ารอบนี้เนี่ย quest จะยากจะง่ายแค่ไหนนะครับ ถ้ามันง่ายมากๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะเล่นให้จบในวันเดียวเลยแล้วเดี๋ยวก็พรุ่งนี้เราก็จะมาปล้นบ้านกันใหม่ ขอรัดคิวเลยนะถ้าสมมติมันง่ายนะครับ ก็ นั่นแหละนะ เพราะว่าตอนนี้เนื้อเรื่องอะ ผม น่าจะไม่ได้ไปไหนไกลแล้วล่ะเพราะว่า ไอ้รถ ATV ผมยังไม่เสร็จไง มันเหลืออีกเยอะอย่างคลิปที่แล้วที่ผมโชว์ให้ดูนะครับ ถังแก๊สแดงเอยแบตเตอรี่เอยเฟืองเอยนะครับมันก็ค่อนข้างยากในการหา มีใครอยากสนับสนุนให้ผมสุ่มไหมครับ <laughs> เปิดกล่องสุ่มอะไรเงี้ยนะ ผู้เล่นนะทุกคนไม่ต้อง <laughs> เดี๋ยวจะพยายามหา ทั่วๆแมปดูนะครับน่าจะมีโอกาสได้บ้างละนะ อ่ะโอเคนักจู่โจมมาแล้วครับ quest อีกแล้ว dealer โจ ระเบิด C4 แน่นอนอันที่2นะครับ อันที่3เฮ้ยเจ้าอ้วนฉุกง่ายอยู่ อันที่4กระทิงแล้วก็อันที่3ย่อยปืน มันไม่ยากไม่ง่ายนะเอาจริงๆ4อันแรกอ่ะ3อันหลังเนี่ยง่ายมากนะครับ เดี๋ยวลุยให้เลยนะ ลุยแบบไม่อัดคลิปนะทุกคน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะ ยังไงดีอะ พาไปชมจุดที่ เราสามารถฝากของได้ไหมนะ แล้วก็ dealer โจเนี่ยมัน นานๆมันมาทีผมว่าน่าจะได้ยากนะครับเนี่ยเห็นไหมทุกคนคะแนนมันเท่ากันครับ2เครื่อง6 1 26 15ดูนะ6 1 26 15เห็นไหมเท่ากันเป๊ะ เห็นไหมไอเนี่ยรถ ล้อรถแบบนี้นะครับมันย่อยได้เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเราเอาปืน ที่ใกล้จะพังแล้วมาย่อยนะครับ ย่อยอีกอันเดียวแล้วก็สำเร็จแล้ว นะ ก็คลิปนี้สั้นหน่อยนะทุกคน พอดีว่าผมไปบ้าน ปู่เอ้ยบ้านตามานะครับ เพิ่งกลับมาก็เลยทำคลิป รีบทำคลิปเลย <laughs> นะ ไม่อยาก พลาดไปสักวันนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันใหม่นะทุกคน <laughs> คลิปนี้แบบตัดรีบมากนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิป วันพรุ่งนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ลงคลิปเดียวนะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเต็มครับโอเค บ๊ายบาย